วัดมเหศวรวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเขาให้มา
ถวายมา
เป็นมวลสารเก่าเขาให้มาทำมวลสารรุ่นนี้
อ๋อ
อันนี้มวลสารมเหศวร600 กว่าปีเลย
อ๋อ
ของเก่าของเก่าเขาอะของดั้งเดิม
มันเป็นเนื้ออะไรอ่ะ
ครับเขาให้เอามาทำเป็นมวลสารรุ่นนี้
เป็นเนื้ออะไรอ่ะ
ตะกั่วครับ
ตะกั่ว
ตะกั่วชินเงินอะไรพวกนี้ครับปู่
ตะกั่ว
ครับ เขาให้มาเป็นมวลสารในรุ่นมเหศวรของปู่
เนื้อตะกั่ว
เขาให้มาหมด
นี่อะไร
อันนี้เคี่ยวหมูครับมีหัวมาเสกเพิ่ม ทำไมครับ เดี๋ยวปู
นี่ว่าอะไรนะ
เคี่ยวหมูตัน
หมูป่าหรือหมูเลี้ยง
หมูป่า หมูป่าหมูเลี้ยงสมัยก่อนนะครับ
นี่มันถุงชาย
มันตันอันนี้ของหลวงรวยเหรอ
นะ
ของหลวงรวย ของหลวงรวยหนองม่วง เขาวงหนองม่วงลพบุรี
เขาฝากมาทำ
ถึงเอามาให้ปู่เสก
ไปซื้อมาถุงเท่าไหร่
อันนี้